ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้นก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่14 จันทร์ที่14 ธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม ดูเหมือนกับว่าในสัปดาห์หน้านี้ชาวลัคนาราศีมีนอะไรหลาย ๆ อย่างมันลงตัวขึ้นมัน happy ขึ้นนะครับ อย่างที่หนึ่งที่ซินแสหมิงมองเห็นนะครับ มีดาวถึง 3 ดวงนะครับ โคจรอยู่ในภพกัมมะคือภพการงาน ดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพสุภะนะอยู่ในภพสุภะหมายถึงสิ่งที่ดีงามความสำเร็จการได้รับการสนับสนุนความรู้สึกสบายใจ ดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวเกตลอยอยู่ภพลอยกลางฟ้าในภพการงาน และดาวเสาร์กับดาวพฤหัสโคจรอยู่ในภพลาภะหมายถึงลาภผลสิ่งที่ได้มาโดยความที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นโชคดีเป็นอดิเรกลาภต่างๆ ฉะนั้นถ้าคุณสังเกตตรงนี้คุณจะเห็นว่าดาวใหญ่ๆล้วนและแต่โคจรอยู่ในภพที่ดีทั้งสิ้น ไม่ว่าจะโคจรอยู่ในภพสุภะภพกัมมะภพลาภะทั้ง3ภพนี้เป็นภพที่ให้คุณทางโหราศาสตร์ทั้งสิ้น สรุปความรวมตรงนี้นั้นก็พยากรณ์ได้ว่าชาวลัคนาราศีมีนจะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้น การเงินการทองจะคล่องขึ้น หรือว่าโปรเจกต์อะไรก็ตามที่คุณคิดที่คุณหวังไว้แล้วมันยังไม่ได้ทำในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้หรือว่า2สัปดาห์ก่อนหน้านี้ ก็จะเอามาทำให้เป็นรูปเป็นร่างสำเร็จได้ในช่วงสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นับตั้งแต่วันจันทร์ วันจันทร์เป็นวันที่ดีมากๆ จันทร์ที่14 ธันวาคมเป็นจันทร์ที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศีมีนข้ามไปวันหนึ่งคือวันอังคารที่15เป็นวันที่จะจุกจิกใจเรื่องของบริวารหรือว่าจะมีปัญหาจุกจิกที่ต้องไปแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นนั่นวันอังคารที่15เป็นวันที่ไม่ดีนะครับแล้วก็จะข้ามมาโชคดีอีก2วันก็คือในวันเสาร์ที่19และวันอาทิตย์ที่20 2วันนี้เป็น2วันที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีมีนหยิบจับอะไรก็จะได้ผลและมีโอกาสจะได้เงินในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์ด้วยเสาร์ที่19แล้วก็อาทิตย์ที่20มีโอกาสจะได้เงินได้ทองหรือมีอินคัมหรือมีโชคดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนนะครับวันอังคารที่ผมบอกไปแล้วว่าไม่ดีให้ระวังเรื่องของบริวารปัญหาจุกจิกที่จะมาจากคนอื่นหรือคนที่คุณวุฒิวัยวุฒิน้อยกว่าหรืออายุน้อยกว่านะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับต้องบอกว่า <coughs> โทษทีเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมีน จะมีเรื่องความรักเข้ามาวิ่งวนอยู่ในหัวใจนะครับบางคนที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนได้รู้จักเจอกับใครมาก่อนหน้านี้และความสัมพันธ์มันยังไม่ค่อยแน่ชัดว่ามันจะดำเนินไปในทางใดพอมาถึงสัปดาห์ตรงนี้ผมว่าสัมพันธภาพมันน่าจะมองอะไรออกได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่ามันจะดำเนินไปในรูปแบบใดชาวมีนหลายๆคนนะครับมีความกังวลใจและกลัวเกี่ยวกับความรักบางคนเข้าไปอยู่ในวังวนของรักซ้อนหรือไปมีความถูกใจหรือพึงพอใจกับความรักกับใครสักคนหนึ่งแต่มันเปิดเผยไม่ได้ก็มันเป็นเรื่องจริงครับชาวมีนมีโอกาสจะเจอกับความรักแบบนี้โดยเฉพาะดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักของชาวมีนโคจรไปอยู่ในภพอยู่กับดาวอาทิตย์อยู่กับดาวเกตดาวพุธนั้นได้ตำแหน่งเป็นปะก็หมายความว่ามีโอกาสที่แฟนคนอื่นคู่ของคนอื่นก็จะมาชอบเอาลัคนาราศีมีนเข้าหรือชาวมีนไปชอบเอาบุคคลที่มีเจ้าของอยู่ก็เป็นไปได้เช่นกันไม่รู้มันจะออกมาในรูปแบบใดแต่ถือว่าสัปดาห์หน้านี้ความรักของชาวมีนนั้นมันวิ่งวนเข้ามาในหัวใจทำให้คุณ อย่างหนึ่งเลยคือมีความสุขเหมือนกับมีคนคุยด้วยมีคนคอยปรึกษาหารือแต่อีกอย่างหนึ่งที่มันแฝงไว้ด้วยความจุกจิกใจหรือความทุกข์สักนิดหนึ่งคือความรักมันดูแล้วมันเปิดเผยไม่ค่อยได้อะ ผมก็อธิบายตามดวงตรงนี้คือดาวพุธมันเป็นปะปะคือปุบปุบปะปะเหมือนกับจะได้ไปเจอใครหรือว่าจะเจอมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ความสัมพันธ์มันดำเนินไปแบบเปิดเผยไม่ได้จะชอบพอรักกันให้ตายหาชอบกันให้ตายหาก็เปิดเผยไม่ค่อยได้ในช่วงจังหวะตรงนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีครับซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master หมิง 6666
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล